โอเคครับผมสวัสดีครับมันจะคายครับเอ้ยทำไมมีนิวเคลียร์โนไม่ใช่เหรอ โอ้หูแตกหมดโอเคครับวันนี้เรามาเล่นโกดนะครับ ก็เป็นโกดที่โนค่อนข้างเต็มนะครับผม ไม่รู้จะได้ยินไหมฝากอะไรเป็นแรงใจโอ้ เพื่อนเราตึงจัดเลย <laughs> เมื่อกี้ได้ยินเสียงนิวเคลียร์ครับผมหลอนเลยนี่ มันต้อง น่ากลัวมากแน่ๆ ไม่มีคนเกรียนอ่ะอิบุนแคนจีโอเอส เรียบ ระเบิดตกสิด้วย เอาเขาไว้โน VS ลูกซอง นิวเคลียร์ เราจะเล่นยังไงดี เราต้องไปเล่นคนนู้นก่อนปะ วิ วิ เฮ้ย อยู่ดีเขาโผล่มายิงเมื่อกี้ มองไม่เห็น เอ๊ะ กี่อะไรแบบ ต้องรอเขาวางครับ ระเบิดตกเร็วมาก เชื่อมเหรอ อ้าวยังไม่ใช่เชื่อมเหรอมองเห็นได้ไงวะ ขาดไปเนียนชาติ ดีอะสะบัดข้อมือได้อยู่ เกือบแล้วครับเมื่อกี้เกือบเละ ติดจังหวะเพื่อนหมด เหมือนห้องจะพังเลย ใช่ไหม โอเค อยู่ข้างล่างนี่เหรอ นี่นะวะ โอ้โห ตึงๆทั้งนั้นแต่ละคน ทำไมได้ยินเสียงแถวนี้วะ เจ้ย ไอ้เหี้ยอยู่ตรงนี้เหรอโอ้โห timing ผมนึกว่าเดินไปอีกทางอะไรวะเนี่ย อันนี้ไม่เห็นนะครับเมื่อกี้ฟังเสียงมันออกมาพอดี ไปไวจ้า สวย ไปไหนหมดวะ โอ้สวย โอ้เพื่อนอย่างตึงดูเพื่อนเราผมวิ่งไล่ เขามองยังไงวะผมมองไม่เห็นวะ ตั้งค่ามันต้องมีตั้งค่าทิกอะไรสักอย่างเนี่ย เห็นไหมมันต้องมีอะไรสักอย่าง แต่ผมมองไม่เห็นจริงๆครับ อึ๊บ เอาใหม่ดิ ภาพดำปะเนี่ย โอเคโอ้ฝั่งนู้นคนเยอะกว่าขนาดนี้เหรอ อือหือ เฮ้ยโอ้โห timing แล้วแม่งอยู่นี่หมดเลย3ตัว <laughs> เดี๋ยวจะเชื่อ อืม ที่เราไม่ได้ วิ่งมานี่นะครับ
มือระเบิดตายแล้ว เอาระเบิดแล้วกลับมา
เราได้เป็นหนึ่งคนนะครับ แต่ก็ยังเหลือ ตัวโหดอยู่ดิ เสียงเมื่อกี้ลงไปไหนวะ เราเบรกกลางไว้ก่อนครับ สวย ตายไปแล้วหนึ่ง ยาวไหม หนูวิ่งไปเกิดครับ สวยครับผมโอเค เพื่อเราดักเฉียบจัดเมื่อกี้ผมกะว่ายิงพอดีครับแต่ยิงไม่โดน <laughs> ไปแล้วคนน้อยกว่าครับตอนนี้แต่เพื่อนเราแบกมากๆเลย20ตัว แต่เล่นให้เพื่อนเล่นง่ายแล้วกัน โอเค แต่หนึ่งครับ ไปไหนแล้ววะ โอเค ไปไม่ถึงวะ อุ้ย โอ้โหไปก่อนไปก่อนไปก่อน โอเคได้เป็นหนึ่งครับ เอ้าเลยนึกว่าเพื่อนวางระเบิดเพื่อนไม่ได้วางเลย สวยครับ วิ่งทำเกมอย่างดี นึกว่าเพื่อนวางระเบิดครับเห็นอยู่ตรงจุดตั้งนาน ไม่ได้วางเฉย เอา ไปไหนวะ เขียวไว้ก่อน โอเคตรงนู้นวางของช่วย เฮ้ยเสียงอะไรยาว เหี้ยเกือบมองไม่เห็น ดีนะเห็นมีด <laughs> ผมจะตาถ่วงไปแล้วนะ ที่ถ้าไม่มีเสียงนี่ไม่หมายถึงว่าถ้าไม่มีเสียงนี่เหมือนคนตาบอดเลยอันนี้ดีมองเห็นก่อน เอาเราปั่นเลยไหม เราเอาแบบว่านี้เลยครับ แต่เมื่อกี้เหมือนจะอยู่ถนนเนาะใช่ปะ BS นั่นแบบว่า เดี๋ยวตั้งนาที กันอยู่อย่างนี้เหรอครับ แต่เราดูหลายทางอยู่นะ มองเห็นไหมเนี่ย หรืออยู่ข้างบนวะ โอ้ย เขาไม่มีเอฟเปล่าเลยนะเมื่อกี้ลอยมาเมื่อกี้เสียวโดนฆ่าไปนะ <laughs> ไปแล้วลุย วิ่งผิดทาง เชียร์คอนปิดกลางนะครับ ตรงนี้ตัวนะ เรียบร้อยตัวแบกเราตาย เราจะเชื่อ แล้วเราเล่นไงตัวแบกเราตายงี้ เดี๋ยวเพิ่งตายทุกคน เรียบร้อย ไม่ได้ปล่อยเสียงกูตายไปนะ มาดีวะ วางเลยไหม บนข้างบนพี่ สวย คิดเราอ้อมไกลไปบ่ ก็แบบเราอ้อมแยกเฮ้ยอุ้ยเอ้าเพื่อนเอ้ากูโดนจะฟันโอ้เลยจะเชื่อ <laughs> เสียหมดเลยครับทีนี้ เนื้อเพื่อนจะฟันนะเมื่อกี้ แย่เลย เรียบร้อยแตก หมดเลยครับเสียจังหวะหมดต้องบอกว่าเมื่อกี้ไว้ใจเพื่อนมากไป เฮ้ยอุ้ยเกือบตาย ผีฟันไม่โดน เฮ้ยวันนี้ผมดวงดีว่ะทุกคน ขี้ยาวนะครับ เกือบแล้ว <laughs> อุยดีนะเขาฟันไม่โดนนะเมื่อกี้ สวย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  สวยโลน ไหลไปเรื่อยๆครับไหลไปเรื่อยๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับหมดโกด มันจะมีช็อตปฏิหารย์ฝั่งนู้นก็ได้ครับเราต้องระวังไว้ อันตรายจริงๆ จุดสอง สวยอ้าวติดแล้วนะ เสียงกระสุนอยู่ข้างล่างเหรอใช่ไหม เนี่ย ไม่อยู่ตรงนี้อ่ะ นี่ ไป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 เราทำมาเป็นทีมไหมครับ อยู่นู่นเนาะ กูจะตายไปเนี่ย ผมกลัวผมโดนเขาเช็คอะแล้วก็ตาย อุ้ยปล่อยไม่ทันครับเมื่อกี้ไม่เป็นไร เฮ้ยเกือบตายเหมือนกัน <laughs> ถ้าเมื่อกี้ปล่อยทันนี้อาจจะรอดก็ได้นะครับพอจะตายแทนเลย อุ้ยโอ้โหเกิดเราเกิดเราเกิดเรา นั่นแหละตอนนั้นแหละ โอ้ยแม่งลงมาพอดี timing ดูคนนี้เลยนะคนนี้ตึงจัดเลย A I O U ป่ะวะเนี่ย E I O U มันเติม บอลนิวเคลียร์เดี๋ยว แต่เล่น step เหมือนกันเลยครับคล้ายๆกันเลย ใช่แหละเออ ข้างหลังมาเมื่อกี้ ได้ไหมได้ไหมได้ไหมอุ้ยโอ้โหเพื่อนดูให้ไม่ได้ครับเหลือสามสวย เอ้ยเอ้ยเออสวย ปาไฟทำไมกูไม่ทันแล้ว กูทันไหม อะไรวะนะ โยนเกมเฉย <laughs> นี่ทีนะ การเสีย ทำให้เขาเสีย option หน้าโดดล่มอ่ะ ยิงมาจากนู่นนะสวย เดี๋ยวผมจะเข้าหน้าครับ อุ้ยหันเมื่อกี้หันมาปล่อยโดนอยู่นะ
หน้ากระจก
เล่นไหนปอเล่นข้างวะ เนี่ยมานี่ปะ ไม่ใช่ เดี๋ยววิ่งหลอกๆไปก่อนนะ โอเควิ่งเราหลับไปก่อนครับ โอเคสวย ดักเสียงเอาครับ ถ้าเรามีเสียงแบบมีข้อมูลที่เป็นเสียงเรายังพอเล่นได้ครับแต่ถ้าแบบจังหวะอาศัยจังหวะที่แบบ เอาว่ามองเห็นเนี่ย จะโดนนิวเคลียร์ถอนเลือด135เลยเจอนิวเคลียร์ จะเชื่อเกิดเล่าเกิดเล่าเกิดเล่า <laughs> เรียบร้อยครับ เละไปหมดเละตุ้มเป๊ะ ยังไงครับจังหวะนี้วิสุดท้ายจบเลยหรือเปล่าแต่ที่หนึ่งเราอยู่น่าจะจบนะครับ เอ้ยล่างบีตัว เออสวยครับ เอ้ยเอ้ยโอ้โหไม่ตายเฉย แถวนี้แล้วครับแถวนี้แล้วครับ อุ้ยสวยครับผมสวยครับผมโอ้โหตึดึงตึดึงโอ้โหเพื่อนอย่างตึงเอา <laughs> โอเคผมคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วย เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ